ก่อนที่จะไปรับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแล้วก็กดแชร์ด้วยนะจ๊ะทุกคน เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของเรานะทุกคนสอนรับของฟรีซึ่งมันจะเป็นของฟรีชิ้นนี้เลยมันจะเป็นสุนัขนะทุกคน ซึ่งทุกคนอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ เราเคยสอนไปแล้วไหมซึ่งเราขอตอบไปเลยว่าเราเคยสอนไปแล้ว แต่เหมือนว่ามันเหมือนแบบมันมีวิธีใหม่ขึ้นมาทุกคน ซึ่งเราซึ่งเราไม่แน่ใจว่าทุกคนเนี่ยต้องทำแบบต้องทำทุกคนหรือเปล่า แต่ว่าเราน่าจะต้องทำทุกคนนะ โอเค เราขอไม่พูดเยอะเลยกันนะทุกคน ซึ่งวิธีแบบใหม่นั้นก็คือเราเนี่ยไม่ต้องใส่วันเกิดนะทุกคน แต่ให้ใส่ username แทนนะทุกคน ซึ่ง username ของทุกคนเนี่ยมันก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะ ใส่ไปได้เลย พอทุกคนเนี่ยใส่มาเสร็จแล้วให้ทุกคนการเลื่อนลงไปนะทุกคน ซึ่งตรงนี้คือเขาบอกว่าจะมาร่วมงานของเขาไหมซึ่งอันนี้ทุกคนอาจจะไปหรือไม่ไปก็ได้นะ ซึ่งอันนี้เรางงว่าเลขที่เนี่ยมันคืออะไรนะทุกคน ซึ่งอันนี้เราไม่รู้นะเราขอตอบเลขที่ไปก่อนแล้วกันนะ พอทุกคนทำเสร็จแล้วให้ทุกคนการกดตรงคำว่ากำลังติดตามนะทุกคนกดตรงนี้ได้เลยและหลังจากนั้นให้ทุกคนทำการรอจนกว่าของฟรีนี้จะเข้าตัวของทุกคนนะ ซึ่งมันก็จะมาตอนสี่พฤษภาทุกคน โอเคก็เสร็จก็ต้องขอลาไปก่อนหนึ่งติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะทุกคนใครที่ไม่เข้าใจตรงไหนก็สามารถถามเราได้เลยหรือใครที่ไม่เข้าใจที่เราพูดก็สามารถกดตรง ซี ซี หรือ C สองตัวได้เลยนะทุกคนเพื่อเปิดซ้ำนะทุกคนบ๊ายบาย